ครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย ขอบคุณน้ำจิ้มดาบลันสารคามนะครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับโดยคุณจิ้นเจเจ นี่ครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ครับมีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลและก็บริหารงานอยู่นะครับพร้อมด้วยสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่โดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลครับขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับนี่เป็นคู่ที่ห้าในการถ่ายทอดทาง True for You ครับ ศึกเพชรยินดีของเราวันนี้ดูเต็มอิ่มอ่าโดนบิดเหลี่ยมครับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งอ่าเดินบวกอย่างเดียวเลยโอ้มีศอกเอาละครับคู่นี้คู่นี้อาจจะจบก่อนห้ายกนะครับเด้งซ้ายไปครับลูกศิษย์ของพี่นุ้ยนะครับมุมแดงอ้าวหนึ่งร้อยสิบสี่กรรมการแยกครับ
นั่นแหละครับ บัญชาเกมตะโกนอยู่ด้านล่างมุมแดงนะครับพี่นุ้ยสี่มุมเมืองครับแหมบวกกันแบบนี้ครับ ไม่แนะนำให้กระพริบตาเลยนะครับเอาเด้งเข้าไปตีเข้าไปครับเสียบคืนมา ทั้งนอกก็มีหนักหนักในก็เนี่ยครับ ไปตัดล่างสักทีหนึ่งครับแรมโบ้เพชรน้ำหนึ่งลุยเข้าไปครับแข้งขวาเตะไปก่อนแข้งซ้ายก็มีเอาศอกมาครับแรมโบ้ ตีเข่าซ้ายครับจังหวะตีเนี่ยครับแกมีเหลี่ยมครับคอยมาช่วยเอาไว้ครับแรมโบ้
นี่ครับมาของดีครับ ยันคู่สุดท้ายเลยครับอ่าขยับขยับมาเป็นเพชรน้ำหนึ่งนะครับโอ้โห แลมโบ้แหมแกตั้งศอกเอาไว้เลยครับใน มาในตีกันไม่ถนัดครับกลางเวทีก่อนกลางเวทีก่อน
กรรมการก็ออกแรงเยอะนิดนึงครับ อ้าวศอกมาครับ วงในครับเสียบแลมโบ้เพชรน้ำหนึ่งก็หาหาเหลี่ยมขึ้นคอได้ไหมขึ้นคอได้ไหม อ่ามวยเข่ามันต้องหาเหลี่ยมจับล็อกคอเหนียวเหนียวครับมันถึงจะตีสวยๆได้ครับผ่านไปสองนาทีของยกที่สามครับ
ลุยต่อครับเจอแข้งมาก่อนต่อยลำตัวคืนไปเพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่งพยายามขวางหน้าโอ้ยศอกแตกไหมอ่ะแตกไหมอ้าวยังนะยังอยู่นะยังไม่แตกนะครับ อ้าวล็อกไว้ก่อนตั้งมาขวางไว้ก่อนครับ เดินเข้าหาครับเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งเอาเจอเจอศอกมาอีกแล้วเสียบคืน ตีเข่าขวาไปครับ อ่าพยายามจะผลักออกหนีไม่ออกแล้วเพชรน้ำหนึ่งแกหายใจลดต้นคออย่างเดียวเลยอ่ะเสียบเข้าไปยัดเข้าไปครับโต้หน่อยโต้หน่อย
เออแต่แลมโบ้แกแหมมีศอกมีศอกคอยขู่ไว้ครับโอ้โหถ้ามีแผลแตกนี่แอนตาซินนะครับมอบให้เข็มละห้าร้อยบาทครับเพื่อเป็นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับ นอกจากนั้นยังมีเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทนะครับต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงนะครับช่วยการสนับสนุนนี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดโอ้โหแลกกันแบบนี้บวกกันแบบนี้แม่แอนตาซินอาจจะได้แจกครับคู่นี้นี่ครับหมดยกที่สามพักกันคู่เดียวครับ
อุ้ย
I kept on seeing him look at me while he's with that other girl. Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not. So, like, what do you think?
การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจ และขอขอบคุณรู้ใจประกันภัยขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่สี่ครับ แดงเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองครับส่วนน้ำเงินนี่แรมโบ้ศิษย์อบตเก่งครับ แกเดินติดตัวอย่างเดียวเลยนะครับเพชรน้ำหนึ่งไม่เว้นช่องไฟครับเพราะว่าอยู่ห่างนี่แรมโบ้มีจังหวะวางแข้งสวยๆอะครับ
ติดต่อครับติดตัวต่อครับติดตัวต่อไปครับเดินเข้าไปครับเอาเด้งซ้ายครับแล้วก็บิดมาโอ้ย แม่ เลี้ยวสะพวงมาลัยเกือบหักเลยครับ สับเข้าไปครับเพชรน้ำหนึ่งแลมโบ้ก็มีศอกเหมือนกันครับแม่ต่อยไปยิ้มไปอารมณ์ดีแล้วเนี่ย
ครับโอ้โห
เออ
ว่าว่าแต่ว่าแลมโบ้ตัวนี้น่าจะเป็นแลมโบ้มวยฝีมือครับยุค ห้าจี แลมโบ้ยุค ห้าจี ครับว่ารอจังหวะสองอือดูว่าแต่ว่าดูครับเบียดติดชิดในไปอย่างเดียวเลยครับไฟแดงเจ้าเพชรน้ำหนึ่ง อ่านี่ครับมาแลมโบ้แลมโบ้จากระนองนะครับอือหือเดี๋ยวดูแดงนี่จากเลยดูครับมาในนัวเนียนัวเนียตีเพชรน้ำหนึ่งแลมโบ้ กรรมการแยกก่อนครับ
นะฮะแรมโบ้ทำท่าจะลงเอวเหมือนกันครับ เจอเพชรน้ำหนึ่งดับเครื่องชนแบบนี้ครับอ่ะเวียงหมัด แต่ดูในครับ ในอ้าวมัดได้ครับเหลี่ยมนี้มัดได้ อ่ามัดแต่ว่าไม่ยกเข่าอะครับ
ถีบนำแล้วโฉบเข้าไปเนี่ยครับมีศอกครับ นายตีเข่าขวามาครับ แรมโบ้ ลุยเข้าไปครับ เดินขยับ เพชรน้ำหนึ่ง ยังไม่ได้ครับ ใส่ซ้ายไป เอามาขวา วงในครับ ตีเข่าขวา แต่ว่านี่ครับแม่ แกขึ้นคอแล้วล็อกไว้แน่นแล้วมีเขย่าขวดด้วยนะครับแรมโบ้
อือหืออ้าวนี่ครับ ว่ารอบวกรอสวนอยู่ครับนี่แหละครับมาอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วแลมโบ้แลมโบ้โอ้แต่ว่าโดนกดอยู่เลยครับอือ อาจารย์สายันดึงแกเอามาก่อน
ออกอาวุธน้อยเลยครับยกนี้ของแรมโบ้ ถ้าออกน้อยแบบนี้เพชรน้ำหนึ่งก็สบายใจครับ เนี่ยครับแล้วนัวเนียนัวเนียจับไปจับมาอ่ะอ้าวขยันเด้งเด้งตีมาเด้งตีมาอ้าวหักล้มลงไปต้องกัดฟันสักนิดหนึ่งครับ อ่าแฟนมวยรอเชียร์อยู่อัดฉีดน่าจะมีเยอะด้วยนะครับ
อ่ะแยกมาก่อนครับมุดในตีไม่ถนัด
มรัตนบัณฑิต โอ้ยนี่ครับคู่เอกของเราปฏิหารพอหลักบุญเจอกับอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับพรุ่งนี้มวยมันวันศุกร์อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันหกโมงเย็นนะครับพรุ่งนี้ ทู ฟอร์ ยู ช่องยี่สิบสี่ครับ
สัปดาห์นี้สัปดาห์ของคอมวยอย่างแท้จริงนะ เราได้ดูมวยไทยมวยสากลนี่สี่วันซ้อนเลยนะครับหน้าจอช่อง ทู โฟร์ ยู อ้าวอ้าวแรมโบ้แรมโบ้อ่ะต่อยหมัดฟันศอกมาครับ ต้องสลัดออกไปต้องผลักออกไปครับวงนอกนี่กำปั้นไม่มีรู้ยังมีมีโอกาสอยู่นะครับ
อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ ถ้าเวลายัง มีอยู่ครับ ขอสักหมัดหน้าแรมโบ้ครับเพชรน้ำหนึ่งถีบไว้ก่อน หมัดก็คอยดักเอาไว้ครับนี่หมัดซ้ายเอาหมัดหมัดมาครับเมื่อสักครู่ครับแม่ มีหน้าสะบัดเหมือนกันเลยครับ แยกมาครับแยกมาครับ แล้วก็ลุยต่อครับ ยี่สิบเก้า ธันวาอย่าลืมนะครับ เพชรยินดีสัญจรครับสทิงพระจังหวัดสงขลาครับพี่เปิ้ลนครก็ฝากข่าวมาครับรายการใหญ่เลยครับ นักมวยชื่อดังๆเพียบครับ ส่วนบนเวทีครับเวลาก็ ไล่หลังมาเรื่อยๆเลยครับถีบไว้ก่อนครับเพชรน้ำหนึ่งครับ หมัดมาแล้วตัดลำตัวแลมโบ้
อือหืออ่ะน่าได้ลุ้นได้ลุ้นเหมือนกันนะครับแลมโบ้ นี่ครับอือหืออ้าวนี่ครับ นาย นายนี่ครับไฟแดงแกก็เกาะเผาเวลาไปเรื่อยเลยครับเพชรน้ำหนึ่ง นี่ครับเดินมาสี่ยกตอนนี้เปิดโอกาสให้แลมโบ้เดินบ้างแลมโบ้แลมโบ้นี่ครับแลมโบ้ยุคใหม่อือหือดูครับกว่าจะเดินนี่มันช้าไปหน่อยครับ
ทันไม่ทันครับ แต่ดูว่าอ่อนแรงไปเยอะเลยนะครับแรมโบ้ วันนี้ต้องเจอแซมสันครับเมื่อสักครู่เห็นแซมสันด้วยนะครับพี่จ่อยตัวจริงเลยครับ แซมสันดอทบอยยิม หรือแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหสังเอาเอาเอาศอกศอกศอกโอ้ยเอาละครับเอาละครับมา สามสิบห้าวิสุดท้ายครับ จะมีเสียวหรือเปล่าครับ ช่วงสองตามกันได้นะครับ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีครับไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ YouTube Channel ของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ คู่เอกช่วงสองก็เป็นปากแดงเพชรฆาตนะครับอินทรีดำสิทธิพนมทองครับเจอกับ สิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำด้วยนะครับน่าดูมากๆเลยครับคู่เอกในช่วงที่สองครับ
มีอีกสักสองสามศอกไหมล่ะแลมโบ้ อืม ไม่ถึงสิบวิแล้วครับ จำเรืองมองเวลาแล้วเพชรน้ำหนึ่งครับ แลมโบ้เองครับ พอแล้วเอาจบยกสุดท้ายครับ เนี่ยครับก้มลงกราบก็ลงขอโทษกันครับความสวยงามแล้วครับ สู้กันมาตลอดห้ายก แล้ววันนี้ก็ได้ดูห้าคู่เลยนะครับเต็มอิ่มทางหน้าจอ ทู โฟร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่ครับ วันอังคารวันพุธวันพฤหัสก็เจอกันนะครับ หน้าจอช่องยี่สิบสี่กับทีมงานเพชรยินดีครับสุดท้ายท้ายสุดไม่มีปัญหาครับพี่บอลครับ
ครับผมนี่ครับกรรมการหันมาชูมือให้ไฟแดงนะครับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองครับวันนี้เอาชนะคะแนนแลมโบ้ศิษย์อบตเก่งแบบสนุกเลยครับโมชนะของเราฝ่ายแดงเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองครับ
ชั่วโมงนี้นี่ต้องบอกว่านุ้ยสี่มุมเมืองนี่ฮอตฮิตเหลือเกินครับเดี๋ยวตามกันต่อนะครับช่วงสองก็ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีครับทาง Facebook Fanpage มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ YouTube Channel ของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับไลฟ์สดอีก